โอเคครับพี่พี่พูดไปเลย
ผสมนะฮะก็ก่อนอื่นก็เอานี่ เทใส่หนึ่งช้อนโต๊ะก็คือสองช้อนชาตามที่ ในในในนี้บอกนะฮะ แล้วก็ เอา ตัวนี้ ใส่เหมือนกัน นะฮะ แต่ผมอาจจะชอบหวานหน่อยก็ประมาณช้อน สองช้อนนี่ก็ประมาณเกือบช้อนครึ่ง ผสมนะผสมกันธรรมดานี่ฮะผสมแบบผสมน้ำธรรมดาแล้วก็น้ำใส่ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะฮะ แล้วเราก็จะ ถ่ายเพื่อจะ เอาไว้ไปแช่เย็นนะครับ ก็ นี่คือกันกันไม่ให้มันหกนะ ไม่ได้ใส่ให้มัน ให้มันหมดบางทีมันค้างอยู่ก็เลย นะ ก็ประมาณแค่นี้แหละครับ
ทราบว่าพี่ไปสนามกอล์ฟติดตัวไปด้วยเลยเหรอครับ
ฮะผมเวลาไปผมก็จะแช่เย็นไว้วันไหนจะไปเล่นกอล์ฟผมก็จะแช่เย็น แช่เย็นแล้วก็ เอาเนี่ยไปเลยไปทั้งอันนี้เลยก็ติดถุงไปเลยฮะคนจะถามว่าน้ำอะไร <laughs> น้ำอะไรผมบอกว่าน้ำส้มสายชู มะพร้าวดอกมะพร้าวผสมกับ ไอ้ไอ้น้ำน้ำตาลเนี่ยนะฮะ น้ำตาลในของมะพร้าวเหมือนกันเนี่ย ก็จิบไปเรื่อยๆเวลาเล่นกอล์ฟเหนื่อยก็จิบจิบ
จิบแทนน้ำเลยนะครับผม
จิบแทนน้ำเลยฮะถ้าสมมติมันจะหมดบางทีมันจะหมดมันจะหมดมันจะหมดแล้วเหลือครึ่งหนึ่งผมเอาน้ำธรรมดาใส่เข้าไปอีกครึ่งหนึ่ง
<laughs> ครับ
อ่าคือให้มันมีรสชาติอันนี้อยู่ตลอดทั้งทั้ง
โอเค
ทั้งรอบเลยฮะมันก็มันก็ดีมันก็ดีฮะมันก็เล่นไม่เหนื่อย
ครับพี่ครับโอเคครับขอบพระคุณครับผมครับ
นะ ครับครับ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่ง
<laughs>